สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแห้ง จะเฮ็ดเมนูแกงส้ม แกงส้มแห้งจ้าแบบผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปจะจะหน่อยนึงเพราะว่าเราต้องผัดกระเทียม ผัดกระเทียมให้มันหอม นะคะใส่ลงไปจักหน่อย น้ำมันหอนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ไก่หมักสุกไก่นุ่มนะจ้ามันจะได้แซ่บ ไปเบิ่งเด้อพี่น้องวิธีหมักไก่สุกไก่นุ่ม แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ไก่ลงไปนะคะ แห้งจ้ะเราก็ต้องมีพริกแกงแกงส้มใส่ไปนำด้วยค่ะว่าเขาจะใส่ที่หลัง มันสิเผ็ดโพดผู้ชายแดดเรากินบ่เผ็ด แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป ผัดไก่ ผัดไก่ได้แล้ววันนี้เราก็ใส่ พริกแกงส้มลงไปสักหน่อยนึง ผู้ใดมักกินเผ็ดก็ใส่ละลายพี่น้อง ชายแดนเรากินบ่เผ็ดก็เลยใส่ไปส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเขาค่อยเติมทีหลัง อันนี้เราก็ใส่เดี๋ยวจ้ะผัดไก่ พอผัดไก่สุกแล้วก็ใส่ผัก ผักต่างๆแหละพี่น้องที่เขามักนะลงไปเลย เน้นผักจ้ะ ใส่รสดีแล้วก็ซอส ซอสหอย แล้วก็พริกไทย อย่างละนิดละหน่อยจ้ะ ซอสแม็กกี้ ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวเนี่ยก็คือซอสปรุงรสนั่นแหละพี่น้องตราภูเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะซอสปรุงรสของเรานั่นเองค่ะ นี่แหละพี่น้องมันแต่แซ่บ ผู้ใดมักเผ็ดๆก็ใส่พริกแกงส้มลงไปละลายจ้ะนี่แซ่บจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกด sub เด้อจ้าเสร็จแล้วเมนูมื้อนี้ตอนเที่ยงกินกับข้าว กินกับข้าวเจ้า ฮ้อนๆข้าวก็เสร็จแล้วจ้ะนี่ ข้าวก็หุงเสร็จแล้วจ้า งานข้าวก็สุกแล้วนะ โอเคจ้ะ บ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ